เจ้าเฮ็ดอีหยังกันหันหน้าไปเบิ่งกันดู ไอตีบ เฮ็ดอีหยังอาย
อันสิกินยำบักม่วง
บ้าอุ้ยเป็นตาแซ่บแท้ไม่ค่อยซิมแน่
เดี๋ยว สิมาใส่มือจังใดเอาขึ้นมา
อีหยัง
ซ่อนมีซ่อนมีค่ะ
จะเป็นเรื่องมากจะเป็นหลายเรื่องเอามาซ่อนนั่นนะเอามาบัดนี้เอาคืนมา ซิมกันเด้อซิมซื่อๆดอก นัว
ไล่ไหลวะ
อืม มาเอ้ยแม่เอ้ย
ว่าจะเนาะโอ้โอ้โอ้
เอาไปเอี้ยเบิดตั้ม เอานี่ซ่อนเจ้าเขาบ่เอาแล้วเอาคืนไป นัวแท้ ยายเจ้าอีหยังใจมันขึ้นนัวคักนัวแหน่แท้
นี่บ่
อือ
น้ำปลาร้าต้มสุกเด็มเด็มมีทั้งสูตรหนึ่งและก็สูตรสองใส่สองสูตรร่วมกันอร่อยแซ่บเบอร์
สมพรเนาะนัวแหงแซ่บอีหลี
บ่แซ่บจังได้กินจนเบิด
ไปกันเด้อ
โอ้ เต็มเต็มเลยยำบักม่วง